ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ข้าข้ามาแล้ว นี่เจ้ากำลังไปผิดทางอยู่ สนามทดสอบอยู่ทางนั้น เอ๋ นี่มันช่างน่าอายชะมัด คนพวกนี้มันกำลังมองมาที่ข้า ไอ้เจ้านี่มันเป็นใครกัน มันไม่รู้ทิศรู้ทางด้วยซ้ำ มันช่างแย่เสียจริง ข้าล่ะไม่น่ามาที่นี่เลย ชิงเอ๋อก็อุตส่าห์บอกแล้วแท้ๆว่าอย่ามา รีบทำการทดสอบให้เสร็จแล้วจะได้รีบกลับเร็วๆดีกว่า พลังนี่มัน เย่เซียวหลินระดับขั้นกันพลังฉีทวีปวูจิน มีพลังในการต่อสู้ เก้าสิบเอ็ด คะแนน อะไรนะ ระดับกันพลังฉีอย่างนั้นเหรอ ระดับนี้มันจะสามารถไปถึง เก้าสิบ ได้อย่างไรกัน มันต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน ตารางจัดอันดับเย่เสี่ยวหลิน ระดับกันพลังฉี พลังต่อสู้ เก้าสิบเอ็ด หลินฉีจักรพรรดิอมตะระดับสูง พลังการต่อสู้ แปดสิบสี่ คาเมน่าจักรพรรดิอมตะระดับสูง พลังการต่อสู้ แปดสิบสอง ข้าเคยได้ยินมานานแล้วว่าอัจฉริยะบางคนที่ได้รับความโปรดปรานจากสวรรค์ แม้ว่าระดับการฝึกฝนของเขาจะไม่มากพอ แต่พลังของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้ทรงพลังทั้งหลายเลย แต่ว่านะ ดินแดนที่มีพลังวิญญาณเพียงน้อยนิด สามารถให้กำเนิดสัตว์ประหลาดเช่นนี้ได้อย่างไรกันแน่นะ และด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ แต่ทำไมเขาถึงไม่สร้างรากฐานล่ะ เออ พอดีว่าข้านั้นถูกขังอยู่ในถ้ำและฝึกซ้อมไม่ได้หยุดเลย พอมารู้ตัวอีกทีก็ไม่รู้ว่าตนเองนั้นไปถึงระดับไหนแล้ว ตัวข้านั้นก็ได้ขัดเกลาร่างกายมานับแสนปีแล้ว แต่ท้ายที่สุดข้าก็ยังไม่สามารถสร้างรากฐานได้ ดูเหมือนว่าการแข่งขันในครั้งนี้มันชักน่าสนใจมากกว่าครั้งก่อนแล้วสิ ช่วยหลีกทางให้ข้าด้วย โอ้ หญิงสาวผู้นี้ในการทดสอบครั้งก่อน เขาต้องการพิสูจน์ตนเอง แต่เขากลับได้ผลการแข่งขันที่น่าอับอายจากพลังต่อสู้เพียง ห้าสิบหก คะแนนเพียงเท่านั้น นี่เธอยังคงต้องการใช้รูปแบบโจมตีเหมือนในตอนนั้นอีกแล้วงั้นหรือ ตัวเธอนั้นช่างน่าสังเวชเสียจริง นี่มันอะไรกัน ศิลาวิญญาณมีรอยร้าวอย่างนั้นเหรอ หนึ่งร้อยพลังการต่อสู้หนึ่งร้อยคะแนน นี่มันคงจะไม่มีใครสามารถได้เกินนี้แล้วใช่ไหม หากเป็นเช่นนี้แล้วผู้ทดสอบคนอื่นๆที่ต่อจากเธอนั้น เขาจะต้องรับแรงกดดันอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนที่ต้องเห็นตัวเลขนี้ ตัวข้าจะต้องได้ชนะรางวัลที่หนึ่งในการแข่งขันนี้อย่างแน่นอน นายท่านหญิงสาวผู้นั้น เขามีออร่ากฎแห่งสวรรค์อยู่บนตัวเธอด้วยละ กฎแห่งสวรรค์คืออะไรงั้นหรอ นี่ เธอนั้นช่างแข็งแกร่งเสียจริง ใช่แล้ว เธอสมควรแล้วที่จะถูกเรียกว่าจักรพรรดินีแห่งทวีปยู่หลาน พลังแห่งกฎสวรรค์นั้นก็คือ ผู้ที่จะทะลวงไปอีกระดับนั้นจะต้องถูกสายฟ้าสวรรค์โจมตี แต่ทว่าในการต้านทานสายฟ้าสวรรค์นั้น ก็จะได้มีโอกาสเข้าใจกฎแห่งสวรรค์ท่ามกลางความเป็นความตาย และส่วนความเข้าใจของแต่ละคนนั้นมันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วเจ้าเห็นกฎแห่งสวรรค์ในตัวเธองั้นหรือ ข้าก็ไม่แน่ใจ แต่ข้าสัมผัสได้ถึงพลังกฎแห่งสวรรค์ที่แผ่ออกมาจากตัวเธอนั้นบางๆ ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้เธอจะเข้าใจกฎแห่งสวรรค์ แต่เธอก็คงเข้าใจอย่างไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่ แล้วเจ้าจะใช้สายฟ้าสวรรค์ใส่ข้าเมื่อไหร่กันล่ะ ข้าเลยอยากเข้าใจกฎแห่งสวรรค์บ้าง ข้าข้าผู้นี้จะกล้าดีไปทำร้ายท่านได้อย่างไรกัน นี่การทดสอบมันยังไม่จบลง ทำไมคนต่อไปถึงยังไม่มา เธอนั้นได้ทำคะแนนไปถึงหนึ่งร้อยคะแนนแล้ว แต่ว่าถึงความสามารถของเธอจะสูงมากกว่านั้น แต่เธอก็ไม่สามารถทำคะแนนให้สูงไปกว่าลิมิตของหนึ่งร้อยได้ เช่นนี้แล้วหากว่าผู้อื่นได้คะแนนมากกว่าหนึ่งร้อยแต่ศิลานี่สามารถวัดความแข็งแกร่งได้เพียงหนึ่งร้อยเท่านั้น แล้วพวกเราจะทดสอบต่อไปเพื่ออะไรกัน หืม แล้วเช่นนี้หมายความว่าเจ้าต้องการที่จะออกจากการแข่งขันงั้นหรือ แต่ในกฎมีอยู่ว่าถ้าไม่ทำการทดสอบจะถือว่าสละสิทธิ์ แต่อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเลยนะ หากว่าเจ้าสละสิทธิ์ไปจากที่นี่ ทวีปของเจ้านั้นจะถูกลดระดับลงหนึ่งระดับโดยอัตโนมัติ <laughs> และพวกเจ้าที่นี่ก็ล้วนแล้วแต่มาจากดินแดนอารยชน ดินแดนที่มีพลังวิญญาณเพียงน้อยนิด และถ้าหากว่ายังถูกลดระดับลงอีก ดินแดนนั้นก็คงจะไม่เหลือพลังวิญญาณแล้ว บ้าเอ้ย แกมันสารเลวที่สุด ในเมื่อไม่มีใครอยากทำการทดสอบแล้ว ต่อไปก็คงเป็นตาของข้าแล้วสินะ ข้าเฉินฉางอานจากทวีปคิวชู โอ้ นี่มันเจ้าเด็กใหม่ที่มาสายไม่ใช่อย่างนั้นหรอ แม้แต่อัจฉริยะเหล่านั้นพวกเขาล้วนแล้วแต่ไม่กล้าไปทดสอบ แต่ทว่าเขากลับกล้าไปทดสอบอย่างนั้นหรอ ในตอนนั้นเขาได้บอกข้าว่าไม่รีบร้อนที่จะทำการทดสอบ แต่ทว่าเขาก็กำลังหาโอกาสในการทดสอบอยู่สินะ แต่ในตอนนี้ข้ารู้สึกว่าไม่มีใครที่จะสามารถทะลุเกินหนึ่งร้อยไปได้แล้ว เฉินฉางอัน โชคชะตาของเจ้านั้นมันได้ถูกกำหนดไว้แล้วตอนนี้ ทุกคนนั้นได้เริ่มเป็นพันธมิตรกันแล้ว ในระหว่างการทดสอบความแข็งแกร่ง ผู้คนเหล่านี้เขาได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องการสร้างพันธมิตรด้วยกัน และส่วนผู้ที่อยู่เพียงลำพังจะต้องลงเอยด้วยความลำบากอย่างแน่นอน แต่ว่าเรานั้นก็ยังโชคดีที่สามารถเป็นพันธมิตรกับเย่เสี่ยวหลินได้ทันเวลา <laughs> น่าสนใจดีนี่ เอาละมาเริ่มกันเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ศิลาทดสอบมัน อะไรกัน ศิลาศักดิ์สิทธิ์มันสามารถพังทลายได้อย่างนั้นหรอ ทำไมข้าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ปะเป็นไปได้อย่างไรกันที่ศิลามัน แตกเป็นชิ้นๆเลยอย่างนั้นเหรอ ศิลาศักดิ์สิทธิ์นั้นมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกและมันถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าทวยเทพจึงไม่มีใครที่จะสามารถทำลายมันได้ จักรพรรดินีของทวีปยูหลานตัวเธอนั้นเพียงทำให้แค่แผ่นหินมีรอยร้าวแต่เขาผู้นี้กลับทำให้แผ่นหินแตกเป็นชิ้นๆได้เขาคือใครกันแน่และเขาก็เพิ่งบอกว่าตัวเขานั้นมาจากทวีปคิวชูแต่ว่าในทวีปคิวชูพลังวิญญาณก็ไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่แต่ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ นี่เขาสามารถทำลายศิลาวิญญาณให้แตกเป็นชิ้นๆได้เลยอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของคนนี้เขาจะไม่ด้อยไปกว่าข้าเลย เฉินฉางอันจากทวีปคิวชูอย่างนั้นสินะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ตามความเป็นจริงแล้วศิลาวิญญาณหากได้รับความเสียหายมันจะสามารถซ่อมแซมตนเองได้ เดิมทีแล้วพลังของผู้ที่มาโจมตีศิลาวิญญาณมันควรจะถูกดูดออกไปเพื่อที่จะซ่อมแซมศิลาวิญญาณนี้ แต่นี่กลับกลายเป็นว่าศิลาวิญญาณกลายเป็นเศษหินที่ไร้ประโยชน์ไปซะแล้ว นี่มันมันคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ชัดๆศิลาวิญญาณนี้มันคือของที่พระเจ้ามอบให้กับข้าเลยนะ นี่แล้วข้าควรจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ ส่วนเจ้าก็อย่ามัวแต่นั่งอยู่ตรงนั้นสิรีบลุกขึ้นมาประกาศได้แล้วว่าพลังต่อสู้ของข้านั้นคือเท่าไหร่กันแน่ณวิหารศักดิ์สิทธิ์มันคือสถานที่ที่เทพเจ้าใช้ฝึกฝนสมาธิ หืมศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งสนามดวงดาวถูกทำลายแล้วงั้นหรือ แต่ก็นะมันได้มีช่องโหว่ทางจิตวิญญาณนั้นมานานมากแล้วและไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีใครสามารถทำลายมันได้ทุกเมื่อแต่ทว่าตัวข้ากลับสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ธรรมดาอยู่ในที่แห่งนั้นชักน่าตื่นเต้นซะแล้วสินี่มันก็นานมากแค่ไหนกันแล้วนะที่ข้าไม่ได้รู้สึกแบบนี้